เปรี้ยวโซดามะนาวเปรี้ยวสดชื่นมะนาว
สวยนะ
ครับสวัสดีครับผม พบกับจองแมงแปะRiders นะครับผม ก็หายไปหลายวันเลยหายไปหลายอาทิตย์เลยไม่ได้ลงคลิปเลยก็ ยุ่งยุ่งอยู่ กลับใต้มาด้วยก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เอารถไปทำคอนเทนต์ที่ใต้นะ วันนี้ก็เพิ่งได้หยุดทำงานนะทุกคนนะ นี่ก็นางก็ชวนออกไปเดินห้างอีกแล้วก็เลยไปหาอะไรกิน หาไปห้างแถวบ้านอีกแล้วก็เลยได้โอกาสทำคอนเทนต์ ก็แค่ขี่ให้ดูเฉยๆไม่ได้ไปไหนแถวนี้แหละแถวบ้านนี่แหละ อืม แดดดีดีถุงมือไม่ได้ใส่อีกแล้วโอ้ เห็นว่าใกล้บ้านก็เลยไม่ใส่ถุงมืออีกแล้วทุกคนนะ นางชวนไปเดินห้าง นี่ก็มีนางซ้อนท้ายมาด้วยนะทุกคนนะ โอ้ติดไฟแดง ยิงเที่ยงเที่ยงเลยนี่เที่ยงครึ่งเลย แดดตรงหัวเลย นี่ ซี เจ เปิดใหม่แล้วนี่
เอาปะล่ะ ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่ามั้ง
ฮะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาเหรอเออ
อ๋อเติมไม่เป็ดไหม ไปกินได้ไหมเป็ด ไปกินเป็ดได้ไหม
ฮะ
มันมีจับก็จะจับก๋วยจับกับก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
ก็ไม่กินแป๊บเดียว
ก๋วยจับไม่ไม่เป็ดอะไร
ไม่กินก๋วยจั๊บเหรอ
แต่เตอร์
ของไอ้อินน่ะเจ้าคุณไม่รับโทรศัพท์อ่ะไม่ส่ง
จ้องเหลวว่า
มีที่มันจ่ายตังค์แล้วนะ
ช่างเหลวว่าต่อเจ้าดูไม่ใช่วันนี้
อะไรนะ
ช่างเหลวว่าต่อเจ้าดูมาตรง
มันมาส่งวันนี้
เจอ
เออ
ช่างเสียน้อย
มันสั่งวันก่อนนู่น
เออนั่นมีตังเองเหรอ
มันพูดว่ามาส่งวันนี้
อ๋อ โอ้ shit
ห้องไอ้อินไม่ส่งงานเพียบเลยแต่อินมีงานเดียวเพื่อน เพื่อนมันอ่ะ มีแต่กากบาทหกเจ็ดสี่ห้าเลย แดงเชือกเลยห้องมันอ่ะไม่ส่งงาน
เด็กลุกใหม่ไปเงี้ย โอเคนี่ทุกคนมาแจ๊ด ห้างแจ๊ดศรีนครินทร์ถึงแล้วมา นางก็มาซื้ออะไรไม่รู้ จอดได้เปล่า จอดแถวนี้ได้เปล่า เห็นไหมเขาไล่ไปนู่นไหม ทำไม โอ้ shit แจ๊ดทุกคนแจ๊ด แจ๊ด ลง ตอนไหนเลยวะเนี่ย ตอนนี้แหละ โอเค ถึงแล้วทุกคนนะ นี่นางมาซื้อกาแฟทุกคน กาแฟอะไรไม่รู้กาแฟเพื่อสุขภาพนะ ปกติกินอยู่แล้วแหละแต่ว่าแล้วหมดนางก็มาซื้อ นี่ให้ดูนะยี่ห้อกาแฟอะไรนะ กาแฟเซเว่น นี่ กาแฟเซเว่น มีโปรโมชั่นนะซื้อห้าแถมหนึ่ง นางซื้อมาตั้งห้าห่อเลย โอเคกลับกันก็มาซื้อแค่นี้แหละ พาขับรถมาแค่นี้เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินกันนะทุกคนนะ โอเคกลับกันทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เดี๋ยวพ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ shit เดี๋ยวน้องแม่จะกินอะไรจับเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ
เสียเรือ
รถไฟฟ้าใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน อีก สามสี่ เดือนน่าจะได้ขี่แล้ว โอ้ shit ไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินในซอยนี้ <coughs> นี่ถ้าก๋วยจั๊บก็ร้านนี้อร่อย แต่นางบอกว่านางจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือไป คนเยอะไหม คนเยอะ โน่ ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือทอง โอเค เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนนะ ก็อิ่มทุกคน <coughs> โอ้เบาะร้อน อิ่มแล้วก็กลับกัน อ่า มาร้อนเลย เดี๋ยว โอเค ไปหากาแฟกินสักแก้ว ไปร้านใหม่ดีกว่า มีร้านใหม่อยู่ร้านนึงก็ยังไม่ไปเลย ร้านนี้ไปแล้วไม่เอา
เลยแล้วบอก
ไปร้านใหม่ดีกว่า
ฮะ
ไปร้านใหม่ มีร้านใหม่อยู่ร้านนึง
โอ้ยแพงค่ะ
ไม่แพงหรอกมันสองร้อยแหละ เอานะ
ไม่ไหน
อยู่หน้าโรงเรียน
คือคือเปิดสร้างมาใส่ไปคนเดียวเลย
ไปไหน
คือสั่งคือไปคนเดียวเลย
เธอไม่กินเด้อ เธอไม่กินเด้อ
เขาไม่กินอยู่แล้ว
เค้กก็ไม่กินเด้อ
ไม่กินเค้ก
กินเด้อ เดี๋ยวน้ำได้ดิ โซดา เมนูโซดา
สั่งอะไรเขาไม่กินเขาอยากสั่ง
อ่า
เขาก็สั่งมาเฉยๆแบบเค้กกับกาแฟอย่างละแก้วพอ
โอเค เนี่ยบอกเมย์จะเลี้ยงนะทุกคนนะ เนี่ยเลี้ยงกาแฟ ร้านเปิดใหม่อยู่ในซอยนี้แหละ ไม่ใหม่เราเปิดมาสักพักแล้วแต่ว่านั่นนะ AmoreCafe นะเราไม่ได้มาเลย
เกาหลี
อ้าวเข้าทางไหนวะเนี่ย อ้าวเย็ดเคเข้าทางไหนวะ
ไหน
โน่นอยู่เข้าทางโน้นเข้าทางผิดทุกคนหลงอีกแล้ว
เธอว่าแพงไหม
แล้วมอไซค์จอดไหนวะ
ชาบูนี่เหรอ
นู่นทางนู้น มอไซค์จอดไหนวะร้อนอีกแล้วกาแฟรถกูร้อนอีกแล้ว อ่ะ อ่ะลงนี่ แบตหมดเหรอ
ใส่คนนี้
แม่
จ่ายตังค์ไง
อ๋อ ถึงแล้วทุกคน
ไหนอะ
นี่ยังไง อ่านว่าอะไรวะอ่านว่า AmoreCafe ไหม AmoreCafe Welcome อืม อืมฮึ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  เอสเปรสโซ่เย็น
ค่ะกาแฟคั่วกลางคั่วเข้มดีคะลูกค้า
โอเข้ม
มีโปรแก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อะ
มีโปรแก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเครื่องดื่ม
อ่าเมนเมนูโซดาเลยไหม
มีค่ะเมนูโซดาก็มีผลไม้ก็จะมี lime honey ก็คือน้ำผึ้งมะนาวค่ะลูกค้า
แนะนำอะไร
ยูสุพีชส่วนใหญ่สี่เมนูเนี้ยเป็นลูกเป็นที่ลูกค้าสั่งเยอะ
ไม่เอาอะไร
เอาเป็นอะไรมาอะไรอ่ะ
อ่า
มันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรอร่อยเอาเลือกมาแล้วกัน
ส่วนใหญ่ที่ขายดีจะมี lime honey ยูสุพีช
เอาลามานี่โซดาก็ได้
ได้
แปดสิบเลยสิบโอเค ไม่เอาเค้กไหม เดี๋ยวนะคุณนะนี่เมนูเขา ร้านก็บรรยากาศจะได้ทุกคน แอร์เย็น
เย็นเหรอ
นี่มานั่งตรงมุมห้องเขา นี่กระจก
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เดี๋ยวรอกาแฟก่อนนะ
อ๋อ
โอ้กาแฟเข้มดีทุกคน
มีชอบไหม ถ่ายอยู่
อ่ะกินเลย นี่เมนูโซดานะทุกคนนะ
อืม
เข้มดี
โอเคนะ
อืม โซดาก็สดชื่น
รสจัดไหมโซดารสจัดไหม
ได้ ได้ อืม โอเคขอตัวกินเค้กก่อนทุกคนนะนี่เค้กอร่อยมาก กินเชอรี่ก่อนนะทุกคนนี่เชอรี่นี่ นี่ อืม เปรี้ยวโซดามะนาวเปรี้ยวสดชื่นมาก
สวยนะ
โอเคก็ นั่งพอ หายร้อนแล้ว ก็ถือว่า บรรยากาศร้านดีมากทุกคน ในข้างในแอร์เย็นนะแต่ว่าข้างนอกก็แน่นอนละอากาศมันร้อนๆหน่อย โอเคกลับกันทุกคน กินกัน เอ่อ AmoreCafe นะนี่ AmoreCafe อยู่ตรง แบริ่งยี่สิบสามซอยสุขุมวิทร้อยเจ็ดนะทุกคนนะ เปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็น โอเคกลับกัน โอเคเบาะร้อนอีกแล้วทุกคน ร้อน AmoreCafe เปิดมาสักระยะแล้วแหละผมเพิ่งได้มีโอกาสมาอยู่แถวบ้านนี่แหละ ไปกัน นี่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนทรงวิทย์เลย
เข้าไปนะ
ฮะ
ใครตอนเปิดประตูเข้าไปนะตะเกีย
ไม่ได้ถ่าย
อืม ไม่ได้ยินหรอกก็คือมันไม่ออก เข้าไปเรื่อย
เออ
นี่คือเปิดใหม่เหรอ
เปิดมาสักพักแล้วมั้ง
มีที่เดียวเหรอ
เออ
มันก็มี
โอเคกลับบ้านวันหยุดก็กลับบ้านไปนอนต่อทุกคน กินอิ่มชื่นใจสดชื่นก็กลับบ้านกัน
เดี๋ยวฟัง
นี่โรงเรียนทรงวิทย์อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนทรงวิทย์เลย
เออ เออเด็กเนาะ ถ้าเด็กนั่นมันเข้าไปนั่งได้เลย
โอ้รถเยอะว่ะ
เสียดาย
เสียดายเลยไหม โอ้รถเยอะจังอะ โอเคได้ โอ้มาเร็วเชียว โอ้
มาเลยหมดเลย
เออ
เลยนะ อมอเหรอ
AmoreCafe ราคาก็ กลางๆนะทุกคนนะดีเมื่อกี้มีโปรโมชั่นซื้อสอง ซื้อแก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลย มีโปรดีก็โอเค นี่อยู่ไหนนี่อยู่แบริ่งนี่แหละทุกคนซอยสุขุมวิทร้อยเจ็ด
ร้านร้านร้านนี้
ฮะ ตรงนี้ถ้าเปิดคาเฟ่ก็เท่ดีนะแต่เปิดเป็นร้านขายดอกไม้เหรอ
อะไร
ขายต้นไม้ โอเค ก็คลิปนี้พาทุกคนออกมาขี่รถเล่นนะทุกคนนะ ก็ ไปเดินเล่น ซื้อของที่ห้างมาก็พาหาอะไรกินก็พาไป กินกาแฟเย็นๆนะทุกคนนะ ก็วันหยุด นานๆจะได้ออกไปข้างนอก ส่วนใหญ่แล้วจะนอนอยู่บ้าน ขี่ชิวๆนะทุกคน ไม่ซิ่งไม่อะไร เพราะก็มีนางติดรถมาด้วย นี่ร้านนี้ก็เคยพามาแล้วนะร้านนี้ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆ แมงแปะRiders ให้ด้วยนะครับผม ก็ แค่ขี่รถให้ดูให้พาไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยนะครับไร้สาระไปเรื่อยนะครับผม หาสาระไม่มีนะช่องผมนะ
ก็โอเคมันก็โอเคนะ
เออ
ไม่ได้ของ
อืม โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับผม
คือส่วนมาก